ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และถ้าอยากช่วยเหลือพวกเราอย่าลืมกดจอยและเลือกเลเวลที่ต้องการช่วยเหลือครับ สั้นจาก vlog ของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มัน pop วันนี้นะพอดีด้วยความที่เราเห็นว่า Sony เขาออกกล้อง Vlog ตัวใหม่นะ แต่จริงๆเหมือนกันมันจะเป็นรุ่นเหมือนแบบเล็กลง แล้วก็แก้ปัญหาบางจุด นั่นก็คือ ZV-1F นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครจำได้นะเมื่อก่อนเราเคยเปลี่ยนจาก Canon G7X Mark 3 มาสู่ Sony ZV-1 ตัวนั้นอะด้วยความที่ปัญหาของ Canon เนี่ยโฟกัสมันเหี้ยมากหงุดหงิดจนกระทั่งมา Sony ก็คิดว่าเฮ้ย Sony นี่แม่ง โฟกัสแม่งเจ๋งแน่ๆซึ่งมันก็เจ๋งจริง แต่สิ่งที่ปัญหาที่ตามมาก็คือ Stabilizer แม่งเหี้ยแบบชิบหายแบบไม่เคยคิดว่าแบบ Stabilizer มันจะแบบมีผล มันมีคนไม่บ่นเยอะ เหมือนกับมือเขานิ่งกว่าเราเหรอ หรือ ก็ไม่รู้ แต่กูบ่นน่ะ คือกูรู้สึกแบบทำไมมันโอ้โหมึนขนาดนี้วะ ในขณะที่ Canon เราแบบเราไม่ได้คิดอะว่ามันแบบมันสั่นหรือมันไม่สั่นอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่มันเป็นปัญหาของ Sony ไปเลยว่าเลนส์ที่มันเป็นระยะ 24 มิลเนี่ยเป็นระยะที่เทียบกับ full frame ใช่ไหมพอมันทำ stabilizer เข้าไปอีกเนี่ย มันก็แคบลงไปอีกก็เป็นปัญหาที่คนบ่นนั่นแหละก็คือเป็นที่มาของเจ้าตัว ZV-1F เริ่มนี่แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ที่มีความกว้างขึ้นเป็น 20 มิล พอทำ stabilize แล้วมันก็จะเหลือประมาณ 24 เท่าเดิม นี่คือการแก้ไข แต่นอกนั้นสิ่งที่หายไปก็คือการซูมได้ อันนี้คืออย่างน้อยที่สุด แต่นอกนั้นก็หน้าตาเหมือนเดิมมาก ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่า stabilizer มึงหายดีหรือยัง <laughs> หายดีหรือยังจ๊ะ เราก็เลยวันนี้นะครับ เราจะมา test คู่กันเลย ระหว่าง Canon G7 Mark III กับ Sony ZV-1F นี่ เริ่มจากขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดเนี่ยตอนแรกเราคิดว่า ZV-1F เนี่ยมันจะเล็กกว่าเนาะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะ เท่ากันแบบเป๊ะๆแบบเนี่ยเป๊ะๆเลยนะถ้าใครดูนี่แบบ ทำไงวะเนี่ยเท่ากันแบบเป๊ะๆอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยเท่ากันน้ำหนักพอกัน แล้วก็จอนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่จอก็คือ G7X จะเป็นแบบขึ้นอย่างนี้เซลฟี่ตัวเองปึ๊บปั๊บ โซนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือพลิกไปอย่างนี้หมุนได้ปึ๊บปิดได้ ปิดจอพับเก็บเข้าไปได้นี่นะนี่สิ่งที่แตกต่างก็คือตอนนี้เลนส์นะเลนส์เนี่ยตอนนี้ตัวนี้ก็เป็น 20 แล้วก็ซูมดิจิตอลซูมได้นิดหนึ่งเราไม่นับละกัน อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ถ้าเกิดเทียบแล้วก็คือ 24 มิลถึง 100 มิลราคาในตลาดตอนนี้ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยเอาราคาปลีกนะศูนย์เลยนะก็คืออันนี้ก็จะแพงกว่า ราคาเท่ากับประมาณ 23,000 ประมาณนี้ ขายมาหลายปีแล้วก็ยังอยู่ตัวนี้ถือว่ามันดีจริง ตัวนี้ราคาตั้งตอนนี้น่าจะมัน 169 ก็จะถูกกว่า 5-6 พัน ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราถ่ายแบบไม่เปิด Stabilize ก่อน ดูซิว่าผลที่ได้จะเป็นยังไง เราจะวิ่งออกไปพร้อมกัน แล้วพยายามจะ keep ให้มันนิ่ง เราเห็นว่านี่เราใช้ขาคือเนี่ยเขามีขาตัวของโซนี่มาใช่ไหมตัวที่เป็นบังคับได้นะซึ่งมันสั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ มันสั้นนะดึงไม่ได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยเราใช้แนะนำด้วยนะ Ulanzi นะ คือด้วยความที่ลืมไปเลย ปัญหาก็คือ Canon เนี่ยคือมันไม่มี Hot Shoe แล้วเขาก็จะไปซื้อเคสของ Ulanzi นี่แหละใส่มันก็จะหนักขึ้น แต่เนี่ยไม้ตัวเนี้ย work มากคือมันมี hot shoe มาให้ จริง cold shoe เนอะไม่ hot shoe เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาอะไรมาพ่วงตรงนี้ได้เลยจบ เพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้แนะนำแล้วแข็งแรงมากแล้วก็ยืดจริงยืดได้ยาวมากนี่ ล่ะทีนี้เราก็เลยหาตัวที่ใกล้เคียงกันนี่แหละ คือเอาความยาวใกล้เคียงกันนะถือว่าใกล้เคียงกันนะ อาจจะยาวกว่านิดหน่อยนะยาวกว่านิดหน่อย ถือว่าเท่ากันละกัน เราจะเริ่มต้นในการปิดทั้งคู่ก่อนอ่ะเราจะมาเริ่มกันนะครับ ตัวนี้จะเริ่มจากการปิด stabilizer ทั้งคู่นะ อันนี้มันจะอยู่ในโหมดประเภท image stabilize นะ แล้วมันก็จะมี steady shot แล้วก็มี active เดิมทีเดียวเหมือนมี2เลเวล ถ้าจะไม่ผิดใน ZV-1 แต่ตัวนี้มี active กับ off กด off ปึ้มอันนี้แบบ off แล้วนะ ส่วนอันนี้มันจะอยู่ใน IS setting นะครับ มีหลายระดับ มี low standard high เราปิดเลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราวิ่งไปด้วยจะเป็นยังไง วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งกลับมานะ เอาแบบไม่มีอะไรเลยทั้งคู่ ไปกันเลย จะเห็นได้เลยว่าโซนี่นะครับ มันจะกว้างขึ้นแบบเยอะ กว้างกว่าเราเห็นแล้วแบบเห็นเลยว่ากว้าง อ่ะทีนี้เรามาโหมด Stabilize นะครับ ด้วยความที่อันนี้เขามี Steady Shot แค่เลเวลเดียว ส่วนฝั่งนี้เขามีให้เล่นถึง High เราก็ต้องเล่นถึง High ให้ดูว่ามันกินจอไปแค่ไหนด้วยเอามาดูกันครับ one two three four
You move it, bust it, work it.
เราจะเห็นได้เลยว่า Sony นะครับทำ ขนาดได้กว้างกว่าเหนื่อย ขนาดได้กว้างกว่าจริงๆ พอหด Active ลงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองอันนี้เป็นโหมด Low ดูนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันจะกินจอได้เท่าๆกันไหม
Switch it up now. Take it like, take it like, take it like, I like it when you move your booty, booty from the take it like that. I like it when you take it like that. I like it when you take it like that.
จะเห็นว่าเทียบอันนี้ได้เลยว่าถ้าเกิด Canon แบบ Low Active ของ Sony ซึ่งมีเลเวลเดียวต่างกันเยอะไหม ทีนี้เราจะมาลองแบบ ปกติที่เราใช้ Canon เนี่ย เราจะใช้เลเวลกลาง Standard 1 2 3
You move your booty, booty from the take it like that. I like it when you take it like that. I like it when you take it like that. I like it when you hit 'em with the switch now. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop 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 bop. Let's get up and everybody in the club. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity.
เดี๋ยวเราลองเดินง่ายๆก่อนแบบเดินแบบเนียบๆเดินเนียบๆ
Switch it up now.
ประมาณนี้นะครับก็ test stabilize ให้ดูเหนื่อยเหี้ยๆเดี๋ยวเราไปสรุปกันก่อนนะครับโอ้ยผ่านการ stabilize ไปแล้วนะครับเหนื่อยมาก <laughs> ทีนี้เราจะมาทดลองทดสอบการโฟกัสแบบของเล็กๆแล้วเรายื่นไปปุ๊บ product นะครับ อ่ะเริ่มจาก Canon หน่อยเดี๋ยวนะเริ่มจาก Canon
Come true, come true for me. Come true, come true for me. Meet me high.
Naked in the car. Mine is fine. Home is very far. Come true. Come true for me.
อันนี้เราจะลองอัดเสียงแบบ อัดตรงนะครับจากไมค์ของกล้องเองเลยนะครับแบบสมมุติเราลืมไมค์อย่างเงี้ย ฮัลโหล test test 1 2 3 4 5 1 2 1 2 test เสียงจากไมค์ในตัวของกล้องครับ1 2 3 4 1 2 3 4 test test ฮัลโหล1 2 3 4 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4ไมค์จากในเครื่องกล้องครับ5 6 7 8 test test ทดลองกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัดเสียงน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะครับว่าเวลาอัดเสียงแล้วคุณภาพเสียงเป็นยังไงดีไหมเป็นยังไงดีไหมเป็นยังไงวน มาสรุปกันหน่อยนะครับจากที่ทดลองเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงรู้สึกได้ว่าดีกว่า ZV-1 วะ <laughs> หรือคิดไปเองหรือการที่เขาให้เลนส์กว้างขึ้นมันให้ผลที่ดีขึ้นชัดเจนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าพอมัน stabilizer เรารู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลยนะเยอะแบบแม้ว่าจะให้มาเลเวลเดียวถ้าจะไม่ผิด ZV-1 ให้2 step อันนี้ให้ step เดียว active ไปเลยแล้วก็คุณภาพดีโอเคทุกอย่างดู practical หมดเลยยกเว้นว่าจะใครที่อยากจะซูมเนี่ยมันก็จะซูมไม่ได้มันซูมนิดเดียวเองแบบเรียกว่าซูมไม่ได้ละกันนอกนั้นก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะแล้วก็ราคาถูกด้วยเราว่าแบบเหมาะกับคนที่ทำ Vlog อย่างเดียวคือมันไม่ได้เหมาะการถ่ายรูปเลยนะไม่เลยอ่ะคือ <laughs> ใช้มือถือถ่ายน่าจะง่ายกว่านะแต่ในขณะที่ถ้าเกิดใช้ถ่ายรูปด้วยเนี่ย G7 Mark III ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าการทำ Vlog ก็ทำได้คุณภาพอย่างที่ดูเมื่อกี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อกล้องทำ Vlog นะครับ Sony เนี่ยไม่แพงอันนี้ก็คือแพงขึ้นจะได้การซูมและก็การถ่ายรูปที่มากขึ้นขอบคุณสำหรับการติดตามชมในวันนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และให้ด้วยครับ